เบิดซ้ำ
มากินนำกันเด้อ เกสาวลาวสิพามากิน เฝอบ้านเฮาเนาะเฝอเฝอเมืองลาว เฝอเมืองลาวก็คือก๋วยเตี๋ยวนี่เอง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่เองอันนี้เป็นซอสศรีราชาพี่น้องอุ้ย <laughs> ยังเอาไปเยิงอยู่ อันนี้เป็นซอสใส่ซอสศรีราชาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ซอสศรีราชา ให้เบิ่ง อู้ฮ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 ู้ น้ำน้ำเฮียซะเนาะน้ำเฮียซะเนาะ โอ้ถ้วยหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้อคันกินเบิดนี่เนาะ แต่มันก็บ่เคยเหลือจักเทื่อดอกของมักไทยพี่น้อง ของมัก แซ่บ ใส่ซอสศรีราชา แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ กับเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยแดและลูกชิ้นแด ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องป้องไปทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งยุโรปเนาะ มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ สาวเก๋ขอซีมมึงกันเด้อว่าเป็นยังไงขอซีมมึงกันเด้อ โอเคโอเคอยู่ อืมมีผักพร้อมพร้อมด้วยผัก พร้อมด้วยผักไทยพี่น้อง สลัดนะสลัดนะพี่น้องเอ้ยงามงามพี่น้อง งามหลายงามหลาย สลัดใบเปิ้งเซิงอยู่พุ่นน่ะ
น้ำน้ำ
โอ้ น้ำก็ย้อย มามามา
น้ำผักน้ำผักเด้อ
น้ำผัก <laughs> อย่าขึ้นเป็นน้ำอย่างอื่นเด้ออย่าขึ้นเป็นน้ำอย่างอื่นมื้อนี้ก็กินกับสาวไผ่เนาะ
<laughs>
สาวไผ่มื้อนี้เราบ่เข้าบ่เราบ่เข้ากล้องนำเด้อมื้อนี้เด้อสาวไผ่ก็ได้ โอ้กัดบักผิด กัดบักผิดยั่วๆจ้าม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 ากินน้ำสาวเก๋กับสาวไผ่เด้อมื้อนี้ สาวไผ่ก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบ่ได้ออก เพิ่นบ่ได้ออกอันนั้นกล้องนำมื้อนี้น่ะ
หน้าบ่งามหน้าบ่งาม
สาวไผ่หาจังตื่น สาวไผ่หาจังตื่นเด้อมามามากินนำกัน อืม มีมียกไปถ่ายถ่ายรูปอีกเด้ มียกไปถ่ายรูปไว้อีก อืมคือบ่ค่อยส้มปานใดเนาะไทยพี่น้อง สเกมักส้ม
น้ำ บังนาวเด้อ
ๆยื้อหน้ายื้อหลังอยู่ สาวเก๋มักบักนาว มักกินส้มๆ มักกินส้มๆ มากินนำกันเด้อ ชีวิต สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศส ไทยพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เบิ้งทุก ทุกมื้อพุ่นละว่า โอ้ยเฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน แต่ว่าในช่วงนี้เฮาอยู่บ้านกะ บ่มีหยังหลาย กินหยังก็กินไปไทยพี่น้อง กินหยังก็กินไป ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปให้เบิ่งเด้อ ช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องกินเรื่องไปซื้อของตลาด ของก็ไปซื้อแล้วก็ก็บ่อยากถ่ายออกอีกนะ เพราะว่าได้ไปซื้อแล้ว มันมันก็บ่มีหยัง มีแต่ไปซื้อของแต่งกินซื้อของแต่งกินจังซี่นะ โอ้กัดบักเผ็ดแซ่บๆจากบาทก่อนเด้ออืม โอ้บักเผ็ดกับเผ็ดดีอยู่ได้บักเผ็ดนี่ มามากินนำกันเด้อไทยพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆเด้อ เนื้อเปื่อยแซ่บแซ่บ มามา แล้วมาเบิ่งกันว่า ถ้วยนี้สีเบิร์ดบอสีเบิร์ดบอถ้วยนี่ ย่านแต่บ่เหลือ
เหลือแต่ถ้วย
ย่านแต่บ่เหลือย่านแต่บ่เหลือแซ่บแซ่บบอกได้เลยแซ่บ แซ่บแซ่บ
หม้อหนึ่งเจ้าเห็น ลาโบ
อ๋อ แมว
น้ำเกลือเนี่ยวะ ไอ้สมหม้อมันน่ะ เออสิเบิดว่ะ
ต้องกินข้าวเหรอ
ไผ ไม่ไผอะ
ให้อัดให้เด้ออัดให้เด้อ ไทย
หลายแล้วมั้ง
โอ้ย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 เอามากินน้ำกันต่อเนาะมากินน้ำกันต่อแซ่บๆสลัดแซ่บๆ งั้นกะ พอสำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สันกะพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย